สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในเรื่องของการโอน eCash กันนะครับ เป็นเมนูที่ Two Friend ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ หลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาทำกันไม่เป็นบ้าง ก็เลย ทำเป็นคลิปมาให้ได้ศึกษากัน เบื้องต้นก็เข้าไปที่ รหัสของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป เสร็จแล้วก็ login เข้าไป นะครับ หลังจากที่ login เข้าไปปุ๊บนะขึ้นมาเมนูอย่างนี้ นะครับ โทรศัพท์เรานี่สามารถที่จะสแกนได้นะครับ ขยายดูได้นะฮะก็เราก็เข้าไปที่เมนูนี้ก่อนเลย นะครับ จัดการ eCash นะครับ นี่จะมาอย่างนี้ นะครับ ตรง eCash balance หรือการจัดการ eCash ตรงนี้มันจะขึ้น ถ้าเกิดด้านล่างเนี่ยขึ้นเป็นการขึ้น Commission รายวันนะครับ จะสะสมมาให้เราแล้วก็จ่ายเป็น ทุกๆ 15 วัน ส่วนข้างบนนี้คือหลังจากที่แปลง eCash เรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมจะทำการแปลง 95 เนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะครับเขาเรียกว่าการแปลงเงินโบนัสไปเป็น eCash เราเข้าไปที่นี่ครับแปลโบนัสเห็นไหมฮะ แปลโบนัสปัจจุบัน คลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ หลังจากคลิกเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะเราก็กรอกเลขโบนัสเลยครับ นะครับอย่าแป๊บขยายเร่งนะฮะ แปลโบนัสปัจจุบันคลิกไปเสร็จปุ๊บ ผมก็จะใส่หมายเลขก่อน อย่างเช่นว่าผมใส่ไปที่ 95 แล้วกัน 95 เขาให้ถามยืนยันรหัสผ่านของเรานะครับ ยืนยันรหัสผ่านนี้แล้วก็ไปเข้ารหัสของเราเองนะครับ เป็น password ของเรานะครับ ผมก็ปิดก่อนแล้วกันนะฮะ หลังจากที่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ให้ทำการแปลง eCash ทันทีดูนะครับ กดแปลง eCash นะ จาก 306 นะดูนะครับ ปึ้ง แปลงเสร็จก็ถามว่า คุณพร้อมที่จะโอเคไหมแล้วก็ตอบ yes ไป นะครับ เพิ่มเป็น 401 บาท ละเห็นไหมนี่ก็เหลือจาก 95.5 ก็กลายเป็นเหลือ 0.5 บาทละคราวนี้ถ้าเราจะโอนเขาเรียกว่าการโอน eCash ไปให้กับเพื่อนสมาชิกที่เราต้องการที่จะโอนให้กับเขา ก็กดตรงนี้ฮะเห็นไหมเมนู นะครับโอน eCash กดไปเลยครับ เสร็จปุ๊บเขาจะถามรหัส ผู้ที่เราจะโอนให้ อย่างผมก็เตรียมมาละผมก็จะกดหมายเลขเข้าไปเลยนะครับ 8 9 3 A เลยนะครับ 9 3 6 6 6 5 4 ลองดูสิครับว่าชื่อถูกต้องไหม ชื่อถูกต้องนะครับ คนที่เราจะส่งไปจะมีชื่อขึ้นมาหลังจากที่เรากดหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปแล้ว ชื่อมันถูกต้องปุ๊บเราต้องการโอน e-cash ไปเท่าไหร่ ผมมีอยู่401 บาท ผมจะโอนไป400แล้วกันเนาะ เพื่อเห็น ผมโอน e-cash ไป400ยืนยันรหัสผ่านของเราครับเขาถามรหัสผ่านของเรานี่ผมก็จะเข้ารหัสผ่านเลย นะครับ ก็ปิดหน่อยละกันเพราะเป็นเลขสำคัญมาก มีแล้วมีเงินเข้ามาแล้วต้องระวังให้ดีเรื่องของ password ของเรา หลังจากที่ ยืนยันรหัสผ่านเสร็จปุ๊บ ให้กดทำการโอน หรือเราจะทำหมายเหตุก่อนก็ได้ว่าโอนให้กับใครเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วกด yes นะไปแล้วครับเหลือ1 บาท นะครับคุณพรทิพารุจิสุขนี่ผมโอนไปให้ละ400นะครับเรียบร้อยก็ ไลน์ไปถามว่าเป็นไงเข้าหรือยังเข้าแล้วปั๊บ คุณพรทิพาก็จะโอนตังมาคืนมาให้เรา400 บาท อย่างนี้เป็นต้นนี่คือการซื้อขาย e-cash ก็ ง่ายๆแค่นี้ครับลองหัดทำกันเองนะฮะง่ายๆลองทำดูนะครับก็วันนี้จบจากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ